อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
เลสเตอร์ซิตี้สโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอดีตแชมป์หนึ่งสมัย ซึ่งในฤดูกาลนี้ผลงานน่าผิดหวังเป็นอย่างมาก ล่าสุดอยู่อันดับ สิบสาม ของตาราง หลังเล่นไป สิบแปด นัดมี สิบเจ็ด แต้ม มากกว่าทีมอันดับ สิบแปด อย่างเอเวอร์ตัน ซึ่งเป็นโซนตกชั้นเพียง สอง แต้มเท่านั้น ผลงานดังกล่าวทำให้เบรนแดน ร็อดเจอร์ตกเป็นข่าวว่าจะโดนปลดออกจากตำแหน่งอย่างต่อเนื่อง ผมไม่ใช่ผู้วิเศษ ถ้าลองพิจารณาถึงงบประมาณที่เราใช้ไป นับตั้งแต่ผมทำงานกับเลสเตอร์ และลองเปรียบเทียบกับแอสตันวิลล่า เวสต์แฮม และนิวคาสเซิล ก็จะเห็นได้ว่ามันแตกต่างกันมาก ซึ่งมองจากผลงานแล้ว ผมว่าผมก็เป็นโค้ชที่ใช้ได้ วงการฟุตบอลอาชีพ การใช้เงินเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ทีมมีผลงานที่ดี ซึ่งทีมชั้นนำไม่จำเป็นต้องรู้สึกอายที่จะต้องพูดแบบนี้ ลองคิดดูว่านิวคาสเซิลตอนนี้กลายเป็นทีมชั้นนำไปแล้ว ดูจำนวนเงินที่ใช้ไปเมื่อปีก่อนก็จะเห็นได้ว่า ทรัพยากรที่พวกเขามีนั้นไม่ธรรมดาเมื่อเทียบกับสโมสรของเรา สำหรับเลสเตอร์มีโปรแกรมพบกับนิวคาสเซิลในศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศ ในวันที่ สิบ มกราคมนี้เวลา สามนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย จัดอันดับ สิบ แบ็คขวาที่มีการตีมูลค่าสูงที่สุดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม อันดับ สิบ โจวานนี่ ดิโลเซนโซ ยี่สิบห้า ล้านยูโร แบ็คจอมบุกวัย ยี่สิบเก้า ของนาโปลีที่มีส่วนสำคัญในการพาอิตาลีเป็นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา โดยผลงานตลอด สาม ปีครึ่งกับต้นสังกัดถือว่ายอดเยี่ยม ลงสนามไป หนึ่งร้อยหกสิบ นัด ทำไปแล้ว ยี่สิบห้า แอสซิสต์ด้วยกัน อันดับ เก้า ทิโมธี คาสตานเย่ ยี่สิบแปด ล้านยูโร แข้งเบลเยียมวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเลสเตอร์ซิตี้ แจ้งเกิดกับอตาลันตา ก่อนย้ายมาอยู่กับจิ้งจอกสยามในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งแม้ผลงานในภาพรวมของทีมอาจไม่ดีนักในปีนี้ แต่ผลงานส่วนตัวถือว่าไม่ธรรมดา โดยเฉพาะจุดเด่น การวางบอลอันแม่นยำ จนสามารถยึดตัวหลักได้ ทั้งในสโมสรและทีมชาติได้อย่างเหนียวแน่น อันดับ แปด นูแซมัสลาอู ยี่สิบแปด ล้านยูโร เรียกได้ว่าโชคร้ายสุดๆ สำหรับแบ็กชาวโมร็อกโกที่เพิ่งจะสร้างชื่อในฟุตบอลโลก รวมถึงผลงานกับบาเยิร์นมิวนิกกำลังไปได้สวยแท้ๆ กลับถูกตรวจพบว่าเป็นโรคเนื้อเยื่อหัวใจอักเสบ ซึ่งเป็นผลจากอาการป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้ อันดับ เจ็ด เอเมอร์สัน รอยัล สามสิบ ล้านยูโร แบ็คขวาบราซิลของท็อตแนมฮอสเปอร์วัย ยี่สิบสาม เคยเป็นอดีตดาวรุ่งของบาร์เซโลนาก่อนจะไปแจ้งเกิดกับเรอัลเบติสและย้ายมาเล่นให้กับไก่เดือยทองเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งสไตล์ของเจ้าตัวคือเกมรุกอันดุดัน แต่ก็ยังมีจุดอ่อนในเกมรับที่ยังต้องปรับอีกพอสมควรณเวลานี้ อันดับ หก เดียโก้ ดาโล สามสิบสอง ล้านยูโร แข้งโปรตุเกสวัย ยี่สิบสาม ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งเข้าประกวด กลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งในยุคของเอริกเทนฮาก ชนิดที่ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอทุกรายการ จนสามารถเร่งฟอร์มเก่งกลับมาได้ในที่สุด อันดับ ห้า เบนจามิน ปาวา สามสิบห้า ล้านยูโร แบ็คขวาชาวฝรั่งเศส วัย ยี่สิบหก ปี ดีกรีแชมป์โลกกับทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันสิบแปด แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่นั้น แถมยังสามารถเล่นได้อย่างหลากหลายตำแหน่ง ทั้งเซนเตอร์ตัวกลางและแบ็คขวา วิงแบ็คก็เคยถูกจับไปยืนมาแล้ว อันดับ สี่ รีซ เจมส์ เจ็ดสิบ ล้านยูโร เรียกได้ว่ามูลค่าโดดจากอันดับก่อนหน้าเท่าตัวเต็มๆ แต่ก็ไม่น่าแปลกใจ เพราะดาวเตะจากเชลซีรายนี้ เรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆ ทั้งความเร็วความแข็งแกร่ง แถมจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่น่าเสียดายในช่วงหลังได้รับบาดเจ็บค่อนข้างบ่อย ทำให้เจ้าตัวหายหน้าหายตาตลอดช่วงที่ผ่านมา อันดับ สาม โจคันเซโล เจ็ดสิบ ล้านยูโร อีกหนึ่งแบ็กจอมบุกชาวโปรตุเกสที่ตอนแรกทำท่าเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จกับแมนซิตี้ กระทั่งถูกจับไปเล่นแบ็กซ้าย เจ้าตัวกลับงัดฟอร์มเทพออกมา ชนิดที่ลืมไปเลยว่าเคยเป็นแบ็กขวามาก่อน อันดับ สอง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เจ็ดสิบ ล้านยูโร แบ็กลูกหม้อของลิเวอร์พูลที่เป็นเด็กสร้างอย่างแท้จริง จนกระทั่งโด่งดังสุดขีดกับทีมตลอดหลายปีที่ผ่านมา แน่นอนจุดเด่นเจ้าตัวคือการวางบอลที่แม่นยำ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนเล็กๆอยู่ที่เกมรับที่ยังค่อยๆปรับ หากต้องการเป็นกองหลังที่ครบเครื่องอย่างแท้จริง อันดับ หนึ่ง อัชราฟ ฮาคิมี เจ็ดสิบ ล้านยูโร แบ็กวัย ยี่สิบสี่ ปีในอดีต ไม่สามารถแจ้งเกิดกับเรอัลมาดริดได้ กระทั่งไปโด่งดังกับดอร์ทมุนด์และอินเตอร์มิลาน รวมถึงปัจจุบันกับแปแอสแชร์ ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันบุกแหลก ทำให้เขาเป็นหนึ่งในคนที่ยิงประตูและแอสซิสต์ได้เป็นกอบเป็นกำ